ตลาดนัดลือชื่อ เลื่องลือลำไย ดินแดนสุดสายน้ำลี้ เขียวขจีลุ่มน้ำปิง น่าอยู่ยิ่งเวียงหนองล่อง สำนักงานเกษตรอำเภอเวียงหนองล่อง ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่อำเภอเวียงหนองล่องค่ะ อำเภอเวียงหนองล่อง เป็นอำเภอที่แยกตัวมาจากอำเภอป่าซาง นับเป็นอำเภอที่มีขนาดเล็กที่สุดในจังหวัดลำพูน ตำนานเล่าว่า อำเภอเวียงหนองล่อง เดิมเป็นที่ตั้งของเมืองโบราณ ซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านของเมืองหริภุญชัย โดยมีชาวเมกะที่มีถิ่นฐานทางทิศใต้ของนครหริภุญชัย นำข่าวกราบทูลพระแม่จามเทวี ปฐมกษัตริย์แห่งเมืองหริภุญชัย ว่ามีหนองน้ำ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเขานัก มีกาเผือกมาร้องในวันธรรมสวนะ จึงให้ข้าราชบริพารไปดู ก็เห็นว่าเป็นจริงดังเช่นที่ชาวเมกะกล่าวไว้ จึงรับสั่งให้สร้างเวียงขึ้นมา และพระราชทานนามว่าเวียงการ้อง ซึ่งปัจจุบันก็คืออำเภอเวียงหนองล่องนั่นเองค่ะ โดยอำเภอเวียงหนองล่องแบ่งเขตการปกครองทั้งหมด สาม ตำบล ยี่สิบห้า หมู่บ้าน โดยมีตำบลหนองล่อง เก้า หมู่บ้าน ตำบลหนองยวง ห้า หมู่บ้าน และตำบลวังผางทั้งหมด สิบเอ็ด หมู่บ้านค่ะ อำเภอเวียงหนองล่อง เป็นอำเภอที่มีเนื้อที่ทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ไร่ เป็นที่ดินที่ราษฎรอุทิศให้ ห่างจากตัวจังหวัดลำพูน สี่สิบห้า กิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดใกล้เคียง ก็คือในส่วนของทางทิศเหนือจะติดต่อกับอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ทิศใต้ติดต่อกับอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลน้ำดิบ ตำบลนครเจดีย์ อำเภอป่าซาง และในส่วนของทิศตะวันตก ติดต่อกับอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อัตรากำลังของสำนักงานเกษตรอำเภอเวียงหนองล่อง ได้แก่เกษตรอำเภอหนึ่งอัตรา นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรสามอัตรา เจ้าพนักงานธุรการหนึ่งอัตรา และพนักงานทำความสะอาดหนึ่งอัตราค่ะ อำเภอเวียงหนองล่อง เป็นอำเภอที่มีแหล่งน้ำเพียงพอต่อการทำการเกษตรตลอดทั้งปี ซึ่งมีแม่น้ำที่สำคัญทั้งหมดอยู่สองสายด้วยกัน ได้แก่แม่น้ำปิง และแม่น้ำลี้ โดยพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่ม สภาพพื้นที่เหมาะกับการทำการเกษตร ซึ่งพืชเศรษฐกิจหลักของอำเภอเวียงหนองล่อง ได้แก่ลำไย ซึ่งพื้นที่อำเภอเวียงหนองล่อง เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมกับการปลูกลำไย ทั้งในระดับที่เหมาะสมสูง และเหมาะสมปานกลาง จึงทำให้ผลผลิตลำไยที่ทำการปลูก มีคุณภาพ และก็ได้ผลผลิตที่ดีค่ะ โดยพื้นที่ปลูกลำไยของอำเภอเวียงหนองล่องมีจำนวนทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด ไร่ เกษตรกรทั้งหมด สามพันสองร้อยยี่สิบเก้า คน ปริมาณผลผลิตทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตันค่ะ สำหรับพืชรองที่อำเภอเวียงหนองล่องมีการปลูกนะคะ ก็คือมะม่วง ซึ่งมีพื้นที่ปลูกทั้งหมด สามพันแปดร้อยหกสิบเก้า ไร่ เกษตรกรทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ คน ปริมาณผลผลิตอยู่ที่ประมาณ หกพันหนึ่งร้อยหกสิบ ตันค่ะ มะม่วงส่วนใหญ่ในอำเภอเวียงหนองล่อง มักนิยมปลูกค่อนข้างหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วมักจะนิยมปลูกในส่วนของมะม่วงพันธุ์เขียวมรกตหรือทองดำ รองลงมาก็จะเป็นมะม่วงพันธุ์จินหงค่ะ แล้วก็จะมีสายพันธุ์พวกแฟนซี เช่น พวก อาทูอีทู มหาชนก งาช้างแดง หรือแม้กระทั่งแดงจักรพรรดิเป็นต้นค่ะ จากนี้นะคะก็ยังมีการปลูกข้าว แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นการปลูกเพื่อบริโภคมากกว่าปลูกเพื่อจำหน่ายค่ะ แล้วก็มีการปลูกพืชผักเพื่อเป็นการเสริมรายได้ในพื้นที่ค่ะ โครงการส่งเสริมการเกษตรที่สำคัญของสำนักงานเกษตรอำเภอเวียงหนองล่อง ได้แก่ระบบส่งเสริมการเกษตรรูปแบบแปลงใหญ่ ซึ่งมีจำนวนทั้งหมดอยู่ หก แปลง แบ่งเป็นลำไย ห้า แปลง แล้วก็มะม่วง หนึ่ง แปลงค่ะ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ซึ่งสผก.มีเกษตรกรผู้เป็นเจ้าของ ก็คือคุณลุงนิโรธแสนชัย ตั้งอยู่หมู่หนึ่ง ตำบลวังผาง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูนค่ะ โดยมีศูนย์เครือข่ายทั้งหมดอยู่ ยี่สิบสาม ศูนย์ด้วยกัน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรของอำเภอเวียงหนองล่องเรามีทั้งหมดอยู่ ยี่สิบห้า กลุ่ม กลุ่มวิสาหกิจชุมชน หกสิบ กลุ่ม และอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านจำนวน ยี่สิบห้า รายค่ะ